มันเป็น มันเป็นผลกระทบที่ร้ายแรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็พยายามหา คือพยายามที่จะสื่อสารว่าเออในส่วนของของ พี เอ็ม สองจุดห้า จะมีวิธีการการแก้ไขยังไง ซึ่งมันมันค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ว่าก็มีหลายคนพยายามต่อสู้รวมถึงเคสก่อนหน้านั้นก็คือกลุ่มของของทางหมอสู้ดีวะนะครับ ซึ่งหลายคนก็ตอนนี้หลายคนให้ความสนใจในเรื่องนี้มากขึ้น รัฐบาลอาจจะให้ความสนใจเรื่องนี้มากขึ้น แต่ว่ายังไปไม่ถึงต้นตอของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างสำคัญ คือต้องหา ประเด็นที่ชัดเจนว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่แท้จริงที่เกิดในในทางภาคเหนือทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ จะเป็นเรื่องของการเกษตรหรือเป็นพฤติกรรม หรือเป็นจากเพื่อนบ้านหรือเป็นอะไร ถ้าเราพบสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย ผมคิดว่าจะมีวิธี แต่ในตอนนี้เรายังไปไม่ถึงรากเหง้าของมัน เราเพียงแต่พูดคุยแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการได้จริงๆนะครับ